Sledgehammer Game ภูมิใจเสนอ Call of Duty Advanced Warfare สวัสดีทุกท่านนะครับที่ดูคลิปของ Xavier Entertainment นะครับวันนี้เรากลับมาในเกม Call of Duty Advanced Warfare นะ เราจะมาเล่นในโหมดอยู่โหมดหนึ่งที่มันมีติดพร้อมกับ DLC นะฮะซึ่งเราจะต้องซื้อ DLC ได้ DLC หนึ่งก่อนถึงจะเล่นในโหมดนี้ได้ครับ ซึ่งโหมดนี้ที่ว่าก็คือโหมด Exo Zombie โหมด Exo Zombie นะครับเป็นโหมดที่แบบว่าโอ้โห สุดยอด เพราะว่ามันมีมาตั้งแต่ในยุค Black Ops ภาคแรก ๆ แล้วไม่ใช่สิ ใน World at War World at War เนี่ยมันเป็นโหมดในไม่ใช่เดี๋ยว ภาคมันเป็นภาคใน คอมแบบโอ้สมัยนั้นเลยยุคแบบ ยุคที่ Gaming Gear เพิ่งจะมีอ่ะประมาณปี 2008 2009 มั้ง คือเอาจริงๆอ่ะยุคนั้นอ่ะไอพีไทยแลนด์เพิ่งเกิดอ่ะ จำได้วันนี้ครับเราจะมาเล่นโหมด Exo Zombie กันเลยดีกว่า ดูซิว่าความมันมันจะเป็นยังไงครับ เชิญชมกันเลย
When Atlas dropped the bomb, they hoped
อ๋อ นี่นะครับคือ
it would finish the war.
Exo Zombie อ๋อตอนนี้เรารู้ว่าหลังจากแบบ
But instead, it unleashed a freak show like no one's ever seen.
มันมาแล้วตอนนี้โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Three platoons were sent to cage their new pet.
คืนนี้ก็เป็นการเล่าประมาณว่า แต่ รู้สึกว่า
Two came back in body bags.
ทำไมมันค้างจัง
An acceptable loss by Atlas standards.
เดี๋ยวอันนี้เราซื้อแผ่นแท้แล้วบีแอบค้างนี่ไงเนี่ยให้ตาย ดิ
Then they brought it here
ข้ามก็ข้ามไม่ได้ด้วยเกิดอะไรขึ้น
for research.
จากการวิจัย
Gotta get a return on your investment.
ตอนนี้กลับมาที่ในการหาอะไรบางอย่าง
No one bothered to tell the rest of us.
ยังไม่มีใครที่แบบหนีรอดได้
What the hell?
เชื่ออะไรเนี่ย
Sub-level 6.
โอ้ Exit Deny เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Execs do love their secrets.
เอาละเราจะมาเจอความลับ มีคนกรีดโอ้ไม่ โอ้
You gotta be fucking kidding me.
ให้ตายดิ
Arlene, get me security.
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
No.
แล้วพวกกลุ่มพวกบอกว่าสกิล ล่ะ
All of it.
โอ้ให้ตายดิ ตอนนี้เราต้องรีบหนีไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆหนีตอนนี้เลย
Son of a bitch!
โอ้เชี่ยโอ้ยโอ้ย
No warning.
ไม่มีใครเกิดขึ้น โอ้ย
No backup.
ไม่มีการ backup
Approaching the landing zone and
ตอนนี้กำลังเคลียร์ไม่มีใครรอด
no one left.
เร็วๆเข้าโอ้ shit
But us.
ซึ่งเราเหลือแค่นี้
Fucking hate the Atlas Corporation.
สังเกตแอตลาสจริง นี่แหละฮะ trailer ของ อะไร trailer ของโหมด Exo Zombie นะฮะ ซึ่ง DLC ที่เราซื้อมานะครับ เป็น DLC ของ Ascendance ดังนั้นด่านที่เราจะเล่นก็จะเป็นด่านนี้ฮะ เราขอเล่นแบบ Play ออนไลน์แล้วกัน โอเคฮะ Continue ด่านนี้เป็นก็เป็นด่านนี้ฮะ ด่านอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เราเล่นแบบออนไลน์ ซึ่งออนไลน์เดี๋ยวเราต้องทำไม่รู้ว่ามี mute ใหม่หรือเปล่านะฮะ มา search เลยฮะ แน่นอนครับด่าน Infection นะฮะ มี 4 คน แป๊บนึงฮะ option ไม่มีด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง mute ใหม่ก่อน โอเค ตอนนี้กำลังรอนะฮะ อย่าบอกว่าไม่มีใครเล่นอ่ะ ถ้างั้นก็กลับฮะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเล่นเดี่ยวๆกันเลยดีกว่า Local นะฮะ LAN Create Game Game Setup Map โอเค Start เกมกันเลย มา เล่นคนเดียว มันคนเดียว เพราะไม่มีใครเริ่มเล่น <laughs> โอ้โห นี่ปล่อยให้เราแบบเล่นคนเดียวเลยเนี่ย คือ เอาจริงๆนะ บางคนน่ะที่แบบหวังอยากจะเล่น Call of Duty แบบยาวๆนะฮะ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ เพราะว่ายิ่งนานไปเนี่ย มันจะมีคนแต่เล่นโหมด Team Deathmatch พอๆกับใน Steam คนล้างมาก คือด้านใน Steam เนี่ย ไปซื้อ Black Ops 2 ฮะ คนเล่นเยอะ แต่ว่าใน Play 4 ภาคนี้ถือว่าเยอะสุดแล้วนะ แล้วคนก็หายไปได้ยัง ไง
Holy shit!
โอเค
Holy shit, was I just in a body bag?
เฮ้ย เราควรจะใช้ยังไงเนี่ย โอเคฮะ นี่ เกมเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ ตอนนี้ครับเราก็ไปเรื่อยๆ เอ้า ตายซะแล้ว อะไรวะ โอ้โห เมื่อกี้จะกด save ไอ save การอัดวิดีโอซะหน่อย ไม่เป็นไรฮะ ใครเริ่มเล่นเองไม่เป็นไร คราวนี้ฮะ ไม่มีการตัดละ มาดูกันนะว่า เราจะรอดถึงตรงจุดไหน มีบอก map ด้วย โอ้โห เยอะมากฮะ โคตรเยอะเลย แบบในด่านนี้นะฮะ ดูสิ แล้วก็ไม่เคยเล่นไอ้ซอมบี้ของ Call of Duty ด้วย ไม่เคยจริงๆ เลยแบบว่าอาจจะแบบเล่นงึกงึกงักๆหน่อยนะ ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า แต่จริงคงไม่มั้งเคยเล่นน่ะแต่ว่าเป็นเล่นแบบเถื่อนไงไอ้จำได้เลยไอ้ Exo ไม่ใช่ Exo ซอมบี้ซอมบี้ธรรมดาแหละ
Holy shit!
โอเค
Holy shit, was I just in a body bag?
มาถึงก็ขี้เลยฮะ ในเวลา สู้กันแล้ว
Figures, no power again.
โอเค ใครเป็นศพรายต่อไปนี่อะไรเนี่ย requesting power โอ้ ไม่ตายฮะ เฮ้ยเอ้ยเรียบร้อย ใครโอ้โห เล็งหัวยากนิดนึงนะ ต้องยิงหลายๆนัด โอ้ย คนทายาทว่ะเฮ้ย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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแหม โหยิงโคตรยากเลยครับ ยิงยากนิดนึง
I have to reload.
เดี๋ยว
We did it!
เรียบร้อย โอเค full reload แล้วฮะตอนนี้
That'll help out.
อ๋อแล้วไงต่อ
The Warbird!
อะไรเนี่ย
Eagle One, do you copy?
โอเคตอนนี้ Warbird ให้ตายดิอะไรเนี่ย โอเค ครับ
Power's back.
power มาแล้ว แล้วก็อ๋อ Exomedic อะไรเนี่ย เรามีเงิน500อะ ไม่มี โอ้ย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 โอ้โห โอเคได้ผ่าน reload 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 โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้ ตายเดี๋ยวตายดิไอ้เชี่ยเฮ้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 ย อ๋อมี Exo ไข่ด้วย เดี๋ยวเอาไงดีเนี่ย อาวุธก่อน มาได้เวลา เรียบร้อยอะไรคุณมี่ คิดอะไรอยู่ เฮ้ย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  แค่ทำลายผู้หญิงเหรอฮะ เรียบร้อย
Where are we?
แล้วอะไรเนี่ย หมดใช่ไหมเนี่ย หมดแล้วใช่ไหม โอเคงั้นซื้อ Exo
I'll try it out.
แต่ว่ายังบูทไม่ได้นะฮะ อ๋อมีปืนนี้อีกโอ้โห อะไรแม่ คิดอะไรแม่ คิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห อันนี้ยังธรรมดาฮะ reload ได้ดีหน่อยนี่
I don't want to get mauled.
ไอ้เสีย เฮ้ยเฮ้ย
Yes! Oh shit, I'm down.
โอ้ ย ให้ตายดิ โอ้ย ไม่ได้ เว้ย
Leave me alone.
ตาย game over เลยอะ แค่3 นาทีเอง เดี๋ยวเอาใหม่ฮะ เมื่อกี้ประมาทไป ซึ่งจริงๆเนี่ยในโหมดเนี้ยคือถ้ามันจะยาวเนี่ยเราจะต้องแบบว่าโอ้โห ต้องมีเพื่อนเล่นหลายคนแต่ถ้าคนเดียวคือ ตายแล้วคือ game over เลยนะแต่ถ้าเรามีหลายคนเนี่ยตายแล้วยังสามารถเล่น คือต้องมีคนมาชุบเราอะถึงจะได้อะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เล่นครั้งแรกฝีมือก็อย่างนี้แหละฮะก็เข้าใจ <laughs> มาเกมเริ่มแล้วนะ
We're all that's left now.
รู้สึกว่าเราเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ครับเป็นผู้ชายแล้วนะ
No power.
โอเค เปิด
Found it!
นี่แล้ว แล้วก็
Come to
เอานี้ไป ตอนนี้เราก็จะได้นี้แล้วฮะ
Not enough money.
อ๋อต้องมีเครดิต เรียบร้อย อะไร ใครจะเป็นศพรายต่อไปฮะ เรายังไม่ติด EXO นะฮะ
Gotta reload.
เอาเราต้อง reload เอาละ เรียบร้อย
Eagle 1 broadcasting on all frequencies.
ครบ
To all survivors, state coordinates and remain in place.
เรียบร้อย
We read you, Eagle One. Got 4 survivors requesting an exfil.
อันนี้แปลไม่ทันนะ
Do you... Shit.
โอเค
Hello? Hello?
รู้แต่โอชิดโอชิดนะ เริ่มนะ โอ้ยแพชไม่ได้อะไรวะไม่เหมือนภาคเก่าๆเลย เวรแล้วไงฮะ เวลามาทีเดียวเลยครับตอนนี้ อะไรครับอะไร โอ้โหโอ้โห reload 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 หนีก่อนหนีก่อน เป็นอาวุธ MK14 โอ้ยหัวแตกหัวแตก หัวแตกสิฮะสุดยอดมากปืนนี้ น่าใช้ตั้งนานแล้วโอ้โห ยังไงต่อ ใครจะเป็นศพรายต่อไป เราได้ยินเสียงแถวนี้ไม่มีเลย
We're in the middle of nowhere.
ครบ เยี่ย แต่สองผ่านไปแล้ว ต่อไปในเวฟที่3อะ ยังไม่มียังไม่มี โอ้ยมาตรงนี้ครับ โอ้ย เอากับเราเดี๋ยวโอ้ยโอ้โห
You fucks want to cover me? I gotta reload.
โอเค full reload
Lock and load.
ทีดีปีเตอร์มาจองชั่น โอ้ย อะไรวะเนี่ย
Yeah, buddy! That is an orbital drop.
ให้ตายดิแม่งมาตรงนี้เลย
Woo!
เรียบร้อย เกมยิงซอมบี้ในตำนานนะ เฮ้ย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 
Reloading.
เอาละ
Feisty awesome.
โอ้ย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  เกือบเกือบ
Nice shooting down there.
Eagle One, are we glad to hear you?
7K
All right, get us the hell out of here, man.
multiplayer นะ ฮะ
I need a bigger bird to lift all four of you.
มา เปิด มีอะไรเนี่ย
I called it in. Just hold tight.
Copy that. Standing by.
โอเคครับเราได้ Assault Drone แล้ว ไป เปิดที่ต่อไปด่าน4แล้ว
Fine. Find some good gear here.
โอ้ ย Exo ของแท้มาแล้วโอ้โห
Reloading.
โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห โหดโหดโหดเฮ้ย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  สุดติงฮะสุดติงเฮ้ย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 ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้สอโดดแม่งเลย
Let's boot it up.
อะไรอะไร ฮ่าฮ่าโดนแดกเลย เรียบร้อย โดนแดกหมดนะโดนแดกหมด อะไรเนี่ย
That's it. Good time to weapon up, people.
อีกคน สุดๆโอเคครบแล้ว เดี๋ยวอ๋อมีเหนื่อยอีกโอ้ อะไรวะ เอาละ Exo Medic มาแล้วครับ
Like it.
เย้ เฮ้ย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  ใคร หมาใช่ไหม โอ้โหโอ้ยไอ้เชี่ยหมาหมาเฮ้ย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 หมาหมา โอ้โห โอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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  ตายเดี๋ยว อยากได้อาวุธใหม่แล้ววะ เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห
Come on, Decker, watch your ammo.
แม็ก มด ไอ้เชี่ย
Get off!
ไอ้เชี่ยยังไง
Watch out for those acid pools.
เอาไป ดิ เอาดิเอาอะไร2 3คว้าง เรียบร้อย เฮ้ย
Gotta reload.
โอ้ยโอ้ยโอ้โหซื้อปืนซื้อปืน เอาละมึงได้ตายแน่ มันได้อย่างงี้ดิ เยี่ย โอ้โหยังรอดนะ พอซื้อปืนเอาไว้แท้ๆเฮ้ยโอ้
Heads up, campers. Your ride's on the way.
โห
Not everyone's so lucky.
โดนพิษอีก
Got a survivor surrounded by infected.
แม่งน่ากลัวจริงๆเลยจริง ฮะ
I'd love to lift him out, but I can't reach his location.
Survivor Locate อยู่คนไหน ซื้อชุบอีกรอบหนึ่ง อ๋อซื้อชุบไม่ได้อะงั้นเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่ง เฮ้ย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  เราไปตรงไหนเนี่ย โอ้ย เอาเนี่ย โอ้ยโอ้ย อะไร เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทาง ตันทางตัน
Hey, you guys gotta hurry. That survivor's not gonna last on his own.
เอาแล้วไง
Working on it.
โอเคได้เอได้เอ เฮ้ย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  2 3 4ว่าง โอ้ย ไอ้เชี่ยตายแล้ว
I'm down.
รีไว้รีไว้ก่อน โอ้โอ้ นี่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 ต้องรีบแล้วต้องรีบ
Choose your shots now.
เอาละเดี๋ยวเวลารีไว้ โอเคกลับไปก่อน1
Like it.
2 3 4ไป เรียบร้อยฮ่าฮ่า โอ้ย โอ้ยแม่งเยอะ อุ้ยสายฟ้า อะไรมาเนี่ย2 3 4ไป โอ้โห
You did all you could.
นั่นแหละ
Gotta refuel. Hang in there.
ไอ้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์
Don't sweat it.
คิว
It's not on you.
โอ้โห เดี๋ยว เอานี้ก่อน
Payday!
โอเคได้เงินแล้ว
You fucks want to cover me? I gotta reload. Yeah!
เอ้ยเอ้ย โอ้ยแม่ง โอ้โห อะไรเนี่ย เอ้า ไอ้เนี่ยเพนัลตี้เฉยเลยแสดงว่าเรา
Find some ammo, Decker.
เมื่อกี้เราฆ่านะฆ่า survivor ทำให้เราแบบใช้ตรงนี้อะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง
Get low!
โอ้ยเอาไงฮะนี่ ultimate damage นะ
Yeah, one hit, one kill.
โดนหนึ่งนัดตายทันทีสุด ยอด
Yeah, I'm out.
หมดไอ้หำ โอ้นี่เลยไง กระสุนหมดแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยได้แล้ว2 3 4ไป บูม
Don't mess with me. Man.
อะไรนัดเดียวตายนัดเดียวตายเอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหตายแล้ว รีไว้รีไว้ด่วนรีไว้ ยังขึ้นอีกยังขึ้นอีก มาโอ้โห มันกลับมาเลยไอ้เชี่ยโอ้โหโอ้ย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  reload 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 โอ้ยโคตรต้อเลยฮะ เอาดิ
Reloading.
โอ้ยยังได้อยู่ได้อยู่ เออนั่นแหละ เฮ้ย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 โอ้ยแตกไปเลยครบ โอเค เติมพลังก่อน
Gotta find the power.
เราต้องหาพลัง ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วรีไว้หมดแล้ว โอ้ยโอ้โห โอ้โห ติดพิษเลย มาถึงก็โอ้ยโอ้ย เอาแล้วไงฮะติดพิษ เฮ้ยเชี่ย โอ้ย ต้องการรีไว้ด่วนไม่มีรีไว้เลย มีก็โอ้ยไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย กูใกล้ตายแล้วกูใกล้ตายแล้วไอ้เชี่ย Game over จนได้อะ <laughs> ก็พอหอมปากหอมคอนะสำหรับในโหมดนี้นะ Call of Duty Advanced Warfare ในโหมดซอมบี้ฮะ คือถ้าเล่นหลายคนอ่ะมันแต่ว่าไม่มีใครเล่นไงก็เลยเล่นคนเดียวส่วนสุดท้ายก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ game over จนได้นะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย